อย่าขยำนะคะ แค่ ผลักออกไป
When you push, you can open your hand and make sure.
ผลัก ออกไปแล้วก็เปิดมือออกนะคะ
When it's smooth, we just close it.
เมื่อเนื้อโดเรียบแล้วเราปิดก้นของโดนะคะ ให้ สนิท
We can do like this.
โอเค
Pirlatura.
ดึงเข้าหาตัวนะคะ
ขึ้นลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่งให้ไวนึก เพิ่ม เสร็จแล้วเตรียมตัวเอาออกค่ะ จับให้มั่นคงนะคะ สไลด์เข้าไป นะคะ ค่อยๆเอาออก การสไลด์พิซซ่าตอนเอาออกนะคะพิซซ่าต้องขึ้นอยู่มาบนพิวแบบเต็มๆไม่ห้อย ค่ะ เอาลงนะคะ เราเป็นร้านอาหารทำเสร็จแล้วรีบเสิร์ฟให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้ทานตอนที่มันอร่อยที่สุด ตัวที่เป็นพิซซ่า Classica Romana